สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload ดอท คอม จะมาแนะนำวิธีการ ที่เรียกว่าการจับภาพหน้าจอ นะสมมติเราต้องการจะจับภาพหน้าจอส่วนต่างๆ บางทีอาจจะเป็นต้องการจะเอารูปโลโก้อะไรอย่างเงี้ยในเว็บไซต์หรือในหน้าจอต่างๆ เราสามารถที่จะ Capture หรือการ Snap หน้าจอมาได้นะครับ ใน Windows 8 ก็จะมีเครื่องมือที่เรียกว่า Snipping Tool นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราเลื่อนเมาส์มาทางมุมขวาครับ แล้วจะมีรูป Search ใน Windows 8 ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ หรือ แปดจุดหนึ่ง ก็แล้วแต่ ครับ แล้วก็ไปที่ Search ครับ แล้วพิมพ์ เอส เอ็น ครับ เอส เอ็น นะครับ เอส เอ็น ก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Snipping Tool นะครับ พอกดเข้าไปแล้วปุ๊บ ตัวโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วสมมุติว่าให้เราไปที่เว็บไซต์ที่เราต้องการ เอาเอาตำแหน่งเว็บไซต์หรือตัวหน้าจอที่เราต้องการจะจะรับหน้าจอจะจะแคปไว้นะครับ ปุ๊บเราก็เลือกที่โปรแกรม Snipping Tool ให้กลับขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมต้องการจะเอาโลโก้ Thaiload ตรงนี้นะครับ ก็กด New ครับ ปุ๊บ มันก็เราก็เลือก drag พื้นรูปตำแหน่งที่เราต้องการจะเอารูปนั้นนะครับ แล้วก็ปล่อยครับ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถที่จะเอารูปเนี่ยเซฟนะจะเซฟก็ได้นะครับ เซฟได้เป็นนามสกุล พี เอ็น จี GIF JPEG ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น พี เอ็น จี นะครับ ไฟล์จะเล็กที่สุดก็เซฟไป นะครับ สมมติว่าโลโก้ Thaiload นะครับ เซฟได้หรือเราสามารถที่จะใส่ ไฮไลท์ก็ได้ หรือลบบางส่วนของรูปก็ได้ หรือว่าใส่เขียนลงไปเป็นปากกาลงไปก็ได้นะครับ สมมติว่าเป็นปากกา เขียนลงไปในรูปก็ได้นะครับ เขียนลงไปได้เห็นไหมครับ เป็นปากกาสีสีแดง สีน้ำเงิน สีดำก็ได้ นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้ หรือ เราสามารถที่จะ Copy แล้วก็เอาไปใส่ในโปรแกรม Photoshop หรือ Word ได้เลย แปะเข้าไปเป็นรูป Copy ได้เลยนะครับ ก็เอาไปใช้ไปมีประโยชน์ดีนะครับสำหรับคนที่ทำรายงานหรือว่าทำ Help ช่วยในการใช้งานโปรแกรมต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าโปรแกรมนี้น่าจะเหมาะและน่าจะใช้งานง่าย ชื่อว่าโปรแกรม Snipping Tool นะครับ ขอบคุณครับ